สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้ก็คือบทที่ 16 เหมือนเดิม แต่ว่าเป็นในส่วนของ เน่ยหลงก็คือเป็นของเคอเหวินนะคะ หน้าที่ 106 กับแกมมาที่เหลือเนาะ เพราะคลิปที่แล้วเป็นคลิปแค่เฉพาะคำศัพท์เนาะ ก็จะตายกันแล้วเนาะที่พูดกันถึงเรื่องหลีเหอซื้อบ้างแหละ การใช้เห่าเฮาเจี๋ยต่อคำว่าอะไรอีกนะ อันผาย ต่างๆ学กับ学习แตกต่างกันยังไงอย่างเงี้ยเนาะคลิปที่แล้วมันจะยาวนิดนึงซื้อก็เลยขอตัดคลิปนี้มาเริ่มต้นที่เคอเหวินบทที่ 16แล้วกันเนาะ เคอเหวินบทที่ 16 มาเราซื้อจะอ่านให้ก่อนนะแล้วก็แปลให้เผื่อว่าหนูอ่านแล้วมาอ่านเองแล้วเรารู้สึกว่ายังไม่เข้าใจตรงนี้ได้ย้อนมาดูวิดีโอที่เราซื้อคลิปวิดีโอที่เราซื้ออัดไว้ให้เนาะเรามาทดสอบกันดีกว่าว่าศัพท์ที่เรียนไปแล้วคลิปที่แล้วเนี่ยเวลามันมาโผล่ใน เน่ยหลงมาอยู่ในเน่ยหลงเนี่ยมันแบบ เข้ากับบริบทที่เราเข้าใจไหมเรามาดูนะคะ บทที่ 16 หน้า 106 นะคะ周末你干什么周末แปลว่าสุดสัปดาห์你แปลว่าคุณเนาะ干ก็คือจั่วแปลว่าทำคุณทำอะไรชื่อบทก็คือวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยคุณทำอะไรต้าเว่ยเขาก็บอกว่า明天又是周末太高兴了เห็นไหม พรุ่งนี้ ก็เป็นวันหยุดอีกแล้ว太高兴了คืออะไร太高兴了ก็คือเหมือนแบบอ้อย happy จังเลยมีความสุขจังเลยเห็นไหมคำว่า又ที่เราซื้อเคยสอนไปคำที่หนึ่งในคำศัพท์มาอยู่ในหนังสือแล้วเห็นไหม又ในกรณีที่2ในกรณีพิเศษเนาะ又นอกจากใช้ในอดีตแล้ว ใช้ในอนาคตก็ได้ถูกไหมในกรณีพิเศษหนูไปย้อนดูถ้าหนูยังไม่ get ยังพอจำไม่ได้เนาะอันนี้ใช้ในอนาคตค่ะเพราะว่ามีคำว่า明天อยู่ข้างหน้าถูกไหมลูก ก็คือใช้ในอนาคตพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์แล้ว happy จังเลย同学同学แปลว่าอะไรคะ同学แปลว่าเพื่อนร่วมห้องเนี่ยเขาบอกว่า看起来你很喜欢周末ก็คือว่า看起来แปลว่าอะไรคะดูเหมือนว่า你很喜欢周末ก็คือว่าจะชอบวันหยุดสุดสัปดาห์มาก เต้าเว่ยเลยบอกว่า当然喜欢啦周末可以好好玩玩不喜欢你不喜欢吗ก็คือว่า当然แปลว่าแน่นอนล่ะ ก็คือมีคำว่าละละคือคำที่4ในหนังสือถูกไหมเป็นคำศัพท์คำที่4เราสมมติว่าแปลว่าสี่แปลว่าเถอะแปลว่านะอย่างเงี้ยเป็นคำสร้อย当然喜欢ล่ะก็คือว่า แน่นอนฉันต้องชอบแน่ๆแหละ周末可以好好玩玩ก็คือว่าวันหยุดสุดสัปดาห์สามารถแบบว่ายังไงคะ เล่นได้เต็มที่อ่ะหวานแปลว่าออกไปเที่ยวออกไปเล่นได้เต็มที่เนาะ你不喜欢吗อ้าวแล้วเธอไม่ชอบหรอกหรอถูกไหม同学ก็เลยบอกว่า我不喜欢每个周末我都觉得没意思ฉันน่ะไม่ชอบหรอก每个周末每个แปลว่าทุกๆทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์我都觉得没意思ฉันน่ะต่างก็คิดว่ามัน ไม่ happy ไม่มีอะไรไม่สนุกอะ没意思อะ没意思แปลว่าแบบน่าเบื่อไม่สนุกไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรอะ ต้าเว่ยก็เลยบอกว่า你周末都干什么呢ต้าเว่ยก็เลยถามว่าอ้าวแล้ววันหยุดสุดสัปดาห์ ทำอะไรล่ะนี่ทำอะไรล่ะ อ่ะ同学ก็เลยตอบว่า在宿舍里看看电视洗洗衣服做做作业睡睡懒觉 อ่ะประโยคนี้แปลว่าอะไรเอ่ย在จุดจุดจุดหลี่เป็นอีกหนึ่งแกมมานะคะขอเสริม在จุดจุดจุดหลี่แปลว่าใน ท่ามกลางในอย่างเงี้ย ประโยคข้างบนนะต้าเว่ยเขาถามว่าวันหยุดสุดสัปดาห์นี่ทำอะไรล่ะถงเฉียบอกว่าก็คือว่าอยู่ในหอ看看电视ก็คือดูดูทีวี洗洗衣服ซักซักเสื้อผ้า做做作业น่ะก็คือทำการบ้าน睡睡懒觉ก็นอนตื่นสายทีนี้หนูมาดูค่ะมันเป็น grammar ของบทนี้คือการซ้ำ verb 看看洗洗做做睡睡อันนี้มันเป็น grammar แบบซ้ำ verb พอมันซ้ำ verb มันจะให้ความรู้สึกว่า ชิลๆอ่ะเรื่อยๆเอื่อยๆประมาณอย่างนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยว grammar เรามาพูดกันในส่วนหลังจาก 课文ตรงนี้เนาะให้หนูจดไว้ว่าอ๋อการซ้ำ verb มันจะออกแนวความรู้สึกว่าชิลๆสบายๆเรื่อยๆเอื่อยๆอย่างนี้เนาะ在จุดๆ里แปลว่าท่ามกลางหรือว่าใน อ่ะต้าเว่ยก็เลยพูดต่อไปว่า你不和朋友一起出去玩吗คือว่าแล้วเนี่ย ไม่ไปเที่ยวออกไปเที่ยวกับเพื่อนหรอ เกิน ขอโทษค่ะไม่ใช่เกินเนาะเหอเผิงโยแปลว่าไปขอโทษค่ะผู้เหอเผิงเหอเผิงโยแปลว่าไปกับเพื่อนอี้ฉี่แปลว่าด้วยกันชูชี่ในหนังสือแปลว่าออกไปก็คือว่านี่ไม่ออกไปเที่ยวกับเพื่อนด้วยกันหรอกหรอ อ่ะ同学ก็เลยบอกว่า有时候和朋友一起逛逛商店有时候去图书馆学习学习你周末都干什么呢同学บอกว่า有时候อ่ะ有时候แปลว่าอะไรคะนักศึกษา บางครั้งเนาะอันนี้ก็เป็นอีกแกมมาหนึ่งอ่ะเสริมนิดหนึ่งหนูก็วงกลมหรือไม่ก็ไฮไลท์ตรง有时候จุดจุด有时候เห็นไหม ขึ้นต้นด้วย有时候ทั้งสองประโยคมันเป็นอีกแกมมาหนึ่งในภาษาจีนค่ะ有时候แปลว่าบางครั้ง 有时候เนี่ยในบางครั้งอ่ะก็กว้างๆกว้างๆแปลว่าอะไรคะก็ไปเดินห้างสรรพสินค้าด้วยกันกับเพื่อน有时候บางครั้งก็ไป学习学习ก็ไปเรียนเรียน กับเพื่อนไปทบทวนบทเรียนอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนที่หอสมุดถูชูกวนแปลว่าหอสมุด แล้วนี่ล่ะ你周末都干什么呢แล้วนี่ล่ะสุดสัปดาห์คุณทำอะไร ต้าเว่ยก็เลยบอกว่า我每个周末都有不同的安排แปลว่าอะไรคะ我每个周末都有不同的安排วันหยุดสุดสัปดาห์นะ ทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ฉันก็มีอันผายแปลว่าอะไรเรียนไปแล้วการจัดการที่มันผู้ถงที่มันไม่เหมือนกัน上个周末上个周末แปลว่าอะไรคะ上แปลว่าสัปดาห์ที่แล้วเนาะวันหยุดสุดสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ到朋友家包饺子到แปลว่าชี่นั่นแหละแปลว่าไป ห่อเกี๊ยวที่บ้านเพื่อน ทีนี้เวลาเราแปลภาษาไทยหนูอย่าลืมนะภาษาจีนเวลาแต่งประโยคโครงสร้างมันคืออะไร ประธานบวกสถานที่บวกสิ่งที่จะทำถูกไหมอันนี้คือโครงสร้างของภาษาจีนต้องเอาสถานที่มาไว้หน้าสิ่งที่จะทำแต่ในทางกลับกันเวลาเราแปลเป็นภาษาไทยเราต้องแปลว่าอย่างตัวอย่างเช่น上个周末到朋友家包饺子ประโยคนี้ เราต้องแปลว่าเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่แล้วไปห่อเกี๊ยวที่บ้านเพื่อนเนาะเวลาเราแปลเป็นไทยภาษาไทยที่มันสละสลวยอ่ะเราต้องแปลว่า ไปทำอะไร ที่ไหนถูกไหมแต่เวลาโครงสร้างภาษาจีนต้อง ที่ไหน ทำอะไรเนาะตามโครงสร้างที่ถูกต้อง我在家睡觉我在家学习แต่เวลาแปลล่ะฉันนอนที่บ้านฉันเรียนอยู่ที่บ้านเนาะมันจะสลับกันนะเวลาแปลภาษาไทยสละสลวยกับเวลาเราแต่งประโยคเป็นภาษาจีนเพราะฉะนั้นในประโยคนี้มันก็ตามโครงสร้างเลยเนาะก็คือว่าแบบ สถานที่ก่อนแล้วก็ทำอะไรถูกไหมในภาษาจีนแต่เวลาแปลภาษาไทยก็คือ วันหยุดสุดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไปห่อเกี๊ยวที่บ้านเพื่อนอ่ะแล้วไงต่อ上上个周末去迪厅跳舞迪厅แปลว่าอะไรคะดิสโกเทค上上เบิ้ลคำว่า上上เข้าไป上个周末แปลว่าวันหยุดสุดสัปดาห์ที่แล้วใส่上上ไปสองคำแปลว่าที่แล้วนู้นอ่ะ มาลือก่อนแบบก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์ที่แล้วอ่ะก็คือแบบย้อนกลับไปอีกสองวันหยุดสุดสัปดาห์ วันหยุดสุดสัปดาห์ที่แล้วนู้นอ่ะก็คือว่าทำไมคะ 去迪厅跳舞เวลาไปเป็นไทยก็ต้องไป เต้นรำที่ดิสโกเทคเนาะอ่ะโอเค同学เลยถามต่อว่า这个周末你干什么แล้ววันหยุดสุดสัปดาห์นี้ล่ะ คุณทำอะไร ต้าเว่ยก็เลยตอบไปว่า我去听音乐会一起去怎么样ต้าเว่ยก็เลยถาม同学ไปว่า เออฉันเนี่ยจะไปฟังเพลง听音乐会คือว่าไปฟังเพลงอะเนาะ แล้ว一起去怎么样เขาก็เลยชวน同学ว่า一起去一起แปลว่าไปด้วยกัน ไปด้วยกันไหม怎么样เป็นอย่างไรล่ะ同学ก็ว่า好啊太好了ก็คือโอเค好啊ก็คือโอเค太好了คือว่ามันดีมากเลยเนาะ听音乐会คือว่าเหมือนไปฟังเพลงอะไปฟังวงดนตรีอย่างเงี้ยไปฟังงานดนตรีอย่างเงี้ยอะ一起去一起แปลว่าด้วยกัน去แปลว่าไปไปด้วยกันเป็นไงล่ะ 同学ก็เลยว่าเออโอเคมันดีมากเลยอย่างนี้เนาะ อ่ะจบไป ในเวลา10กว่านาทีของ课文บทที่16ตรงไหนไม่ทันไหมถ้าไม่มีต้องรีบกลับย้อนไปดูวิดีโอนะหรือแชทมาถามเราสื่อได้ทีนี้ขอย้ำเนาะว่าแกมมามันมีเพิ่มนอกจากที่แกมมาด้านหลังที่เราจะพูดต่อไปก็เช่นจ้ายจุดๆๆหลีก็คือว่าตรงจุดๆๆอ่ะหนูเติมสถานที่ก็ได้ ถูกไหมก็คือว่าในหรือท่ามกลางอะไร有时候จุดๆๆ有时候บางครั้งทำอะไรบางครั้งทำอะไร อ่ะมีคำว่าอะไรอีกอ่ะที่จะย้ำโครงสร้างภาษาจีนไงคะ ก็คือว่าประธานบวกสถานที่ บวกด้วยการกระทำอันนี้คือโครงสร้างเวลาที่เราจะแต่งเป็นประโยคภาษาจีนเนาะแต่เวลาเราแปลเป็นไทยล่ะคะนักศึกษา การแปลเป็นภาษาไทยที่สละสลวยเราต้องแปลว่า ไปทำอะไร ที่ไหนเนาะมันก็จะตรงกันข้ามกับโครงสร้างภาษาจีน เช่น我去大学学习แปลว่าอะไรคะ大学แปลว่ามหาลัย我去大学学习เวลาแปลเป็นไทยอย่างสละสลวยเราก็ต้องบอกว่าฉันไปเรียนที่มหาวิทยาลัยถูกเนาะก็คือต้องทำอะไรก่อนที่ไหนอันนี้คือเวลาแปลเป็นภาษาไทย ทีนี้แกมมาที่เราซื้อบอกอีกตัวนึงคือการซ้ำ verb 看看电视洗洗衣服做做作业睡睡懒觉อันนี้เราจะพูดต่อไปเนี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นแกมมาของบทนี้อยู่แล้วเนาะแล้วก็อย่าลืมการบอกเวลา ใส่ช่างเข้าไปช่างกระโจมั่ว วันหยุดสุดสัปดาห์ที่แล้ว上上个周末ก็คือแบบ วันหยุดสุดสัปดาห์ที่แล้วนู้นอ่ะผ่านมาแล้วก่อน นู้นอ่ะไกลกว่าเดิมอีกเนาะ โอเคอย่างที่ใน PowerPoint อันที่แล้วอ่ะคลิปที่แล้วที่เราซื้อให้อ่ะเนาะการบอกเวลา上กับ下หนูก็ต้องไปจำให้ได้อ๋อ上คือผ่านมาแล้ว下คืออนาคตยังไปไม่ถึงต้องไปย้อนดูนะถ้าใครยังจำไม่ได้อ่ะเพื่อไม่ให้คลิปวิดีโอมันยาวเกินไป เราไปต่อค่ะของ แกมมาของบทนี้แหละคลิปนี้จะสั้นๆหน่อยน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงเราซื้อจะพยายามค่ะเพื่อเวลาหนูดูเนาะจะได้ไม่เบื่ออ่ะ ต่อมาจริงๆอ่ะถ้าเราสอนกันในห้องเรียนอ่ะเราซื้อก็จะทำเป็นฟู่สีเคอเหวินฟู่สีเคอเหวินแปลว่าอะไรคะฟู่สีแปลว่าทบทวนเคอเหวินแปลว่า เขาเรียกอะไรเทคในหนังสืออ่ะ ทีเนี้ยเราซื้อก็จะเรียกหนูทีละคนเนาะว่าเราซื้อก็จะ ทำ PowerPoint ของเคอเหวินของบทที่16เนี่ยมาให้เห็นไหมแล้วก็จะเว้นจุดๆช่องว่างเราซื้อก็จะเรียกทีละคนให้เติมก็คือปิดหนังสืออ่ะสมมติเราซื้อเรียกใครดีอ่ะเรียกมอสอย่างเงี้ยเราซื้อก็จะบอกอ่ะมอสเป็นต้าเว่ยนะอ่ะเกรซเป็นถงเสวยอย่างเงี้ยอ่ะเราซื้อก็จะให้หนูปิดหนังสือเช่น明天จุดๆ是周末太จุดๆหรอหนูก็ต้องจำให้ได้เอ้ย明天又是周末太จุดๆมันก็จะมีกิจกรรมในห้องเรียนแต่ว่าถ้ามาเล่นกับคลิปวิดีโอเราสึกว่ามันไม่สนุกไม่เป็นไรเดี๋ยวบทต่อไปก็ยังมีอีกอันนี้เอาเป็นว่าหนูไปฝึกเองว่าเอ้ยเรียนเครื่องเหมือนกับอาจารย์ตาลแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วไหนทดสอบความจำซิหนูก็ปิดหนังสือ ไอ้ที่จุดๆที่เว้นไว้อะหนูก็ต้องจำให้ได้ว่าอ๋อมันคืออันนี้อันนี้อันนี้นะอย่างเงี้ยเวลาเราเรียนเครื่องเวิร์ดเราก็ต้องจำไปด้วยเพราะว่าการจำน่ะการเรียนภาษามันหลีกเลี่ยงไม่ได้การจำเวลาหนูจำ ประโยคหรือแพทเทิร์นได้อะมันช่วยอะไรคะช่วยในการที่เวลาหนูไปแต่งประโยคหรือช่วยในการแปลเนี่ยหนูจะไม่ผิดแน่นอนเพราะหนูจำโครงสร้างได้แม่น อ่ะอันนี้หนูไปลองเล่นเองก็ได้เนาะอ่ะโอเคค่ะต่อมา เป็น แกมมาที่ไม่เยอะเลยของบทที่16คลิปนี้น่าจะจบได้ภายในครึ่งชั่วโมงอ่ะรีบไปค่ะแกมมาอยู่ที่หน้า108ค่ะ太จุดๆๆหรอ แปลว่ามากเกินไปละมากอ่ะแบบให้ความรู้สึกแบบ เหินอย่างเงี้ยมากกว่าเหินอีก มากนั่นเองทีนี้มากยังไงคะเราซื้อหนูต้องดูว่าแล้วแต่ adjective ที่หนูจะมาเติมตรงจุดๆๆอะตรงไข่ปลาที่เราซื้อให้ไว้ จะใช้ในทิศทางบ่นก็ได้นะหรือจะชมก็ได้เช่นในเคอเหวินที่เราพูดมา太好了ใช่ไหมมันดีมากเลย太高兴了 happy มากเลยอันนี้คือในทางที่ชมในทางที่แบบผู้พูด happy เนาะหรือหนูใช้ในทางที่บ่นแบบไม่พอใจก็ได้นะ มันแสดงถึงแบบระดับที่มันสูงมากใช้ในการอุทานส่วนใหญ่ สมมติว่าถ้าหนูไปซื้อของ 太贵เหรอ คืออะไร贵แบบว่าแพงเนาะมันแพงมากเลย อันนี้ใช้ในแบบบ่นๆแล้วเนาะแอบไม่พอใจ สมมติบอกว่าเฮ้ยภาษาจีนอ่ะ老师我觉得汉语太容易了ฉันน่ะคิดว่าภาษาจีนเนี่ยมันง่ายมากเลย อ่ะไปเจอจักรยานคันหนึ่ง บอกว่า这辆自行车自行车แปลว่าจักรยาน 辆เป็นลักษณะนามแปลว่าคัน จักรยานคันนี้太旧เหรอ ก็คือว่ามันเก่ามากแล้วอย่างนี้เนาะ ก็คือใช้ได้สองอย่าง adjective adjective เท่านั้นนะที่จะต้องเติมตรงจุดๆๆเห็นปะ太จุดๆๆเหรอ ตรงนั้นต้องใส่แค่ adjective เท่านั้น ส่วน adjective จะใช้ในแนวทางที่ว่า ชม happy ผู้พูด happy ก็ได้ หรือว่าจะออกแนวบ่นๆก็ได้ ได้หมดเลย adjective จะทางดีหรือทางไม่ดีได้หมด 贵อย่างเงี้ย容易อย่างเงี้ย旧อย่างเงี้ยได้หมด 高兴อย่างเงี้ย好อย่างเงี้ยเป็น adjective ใส่ได้หมด แล้วแต่ว่าผู้พูดอยากจะสื่อออกมาว่า happy หรือไม่ happy อ่ะ grammar นี้ ง่ายนิดเดียวในหนังสือหนูก็มีนะ今天太冷了ก็คืออากาศวันนี้หนาวมากเลย这个房间太舒服了ทำไมคะ ห้องห้องนี้มัน太舒服了มันสบายมาก这件毛衣的颜色太浅了我不喜欢อ่ะ这件毛衣的颜色สีของสเวตเตอร์ตัวเนี้ยมันทำไมคะ太浅了浅แปลว่าสีอ่อนมากเลยนะ太浅了我不喜欢ฉันอะไม่ชอบเนาะก็คือดูละกันข้อสังเกตที่หนูจะต้องจำ太จุดจุดจุดเหรอตรงจุดจุดจุด ย้ำแล้วย้ำอีกจะต้องเป็น adjective เท่านั้นนะ อ่ะโอเค เนาะ อันนี้ตามในหนังสือหนูที่เราสือพูดไปเมื่อกี้เลย อ่ะโอเค grammar นี้ไม่ยากค่ะเป็นการบอกระดับที่มันระดับสูงอ่ะผู้พูดรู้สึกจะพอใจก็ได้หรือจะไม่พอใจก็ได้แล้วแต่ adjective ที่หนูจะใส่ อ่ะอันนี้เราซื้อก็มีให้หนูเล่น เล่นไปหน่อยละกันเนาะน่าจะไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงอ่ะหนูดูให้ใช้ grammar 太จุดๆหรอ อากาศวันนี้ร้อนมากเกินไปแล้วนะ อ่ะหนูใส่ว่าไงแปลเป็นภาษาจีน อากาศ天气วันนี้今天今天的天气มันทำไมคะ太热เหรอ 热แปลว่าร้อน เสื้อผ้าสีแดงตัวนั้นแพงมาก อ่ะตัวลักษณะนามก็คือ件เนาะของเสื้อผ้าเสื้อผ้านี่คืออะไรคะ衣服สีแดงก็คือ红色เนาะอ่ะแพงก็คือ贵อ่ะหนูแต่งเป็นประโยคภาษาจีนว่า 这件红色衣服ถูกไหมสีแดงมันคือส่วนขยายส่วนขยายต้องอยู่หน้า衣服衣服เป็นคำนามหลัก那件红色衣服太贵了พรุ่งนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์มันดีมากเลย明天是周末太好了อย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเกิดยังไงหนูลองไปเล่นดูก่อนเนาะ ว่าลองถ้าเราซื้อไม่ไกลอ่ะหนูแปลได้ไหม โอเคต่อมา แกมมาตัวที่2แล้วหรือยัง พยายามจะให้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะแกมมาตัวที่2ค่ะที่เราซื้อบอกหนูไงเป็นการซ้ำ verb ใน 课文เมื่อกี้ มันออกแนวเราซื้อพิมพ์ผิดนะความหมายคือออกแนวใส่กอไก่ให้เราซื้อนะอันนี้มันอแนวนะคะความหมายคือออกแนวสบายๆชิลๆเรื่อยๆทำกิริยานั้นแบบชิลๆเรื่อยๆอ่ะเอื่อยๆชิลๆไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไรเนาะคือการซ้ำ verb อ่ะสีพินอินมันคืออะไร มันคือเสียงสามเสียงสามชนกันแล้วมัน洗洗衣服看看电视喝喝咖啡ก็คือว่าซักผ้าน่ะดูดูทีวีอ่ะ ดื่มดื่มกาแฟอ่ะออกแนวชิลๆไม่ได้มีอะไรมากแกมมานี้เป็นการซ้ำ verb เนาะถ้าหนูใช้แบบไม่ซ้ำอ่ะ看电视喝咖啡คือเป็นเรื่องปกติก็คือดูทีวีแต่เกิด看看电视กับ看电影จะไปดูดูหนังหน่อยน่ะคือแบบชิลๆอ่ะสื่อออกความหมายว่าแนวแนวสบายไม่ได้ซีเรียสอะไร อ่ะ ดูนะคะตัวอย่างในหนังสือค่ะหน้า108ข้อที่1บอกว่า他有时候和朋友逛逛商店ก็คือว่าเขาหล่อนในบางครั้งก็จะแบบไปเดินที่ห้างสรรพสินค้าไปเดินเดินชมชมที่ห้างสรรพสินค้ากับเพื่อน เขาบอกว่าอะไรคะ周末我在街洗洗衣服看看电视买买的东西做做作业睡睡懒觉ก็คือว่า周末ฉันก็ทำไมคะจะซักเสื้อผ้าอยู่ที่บ้าน ดูทีวีดูทีวีซื้อของอ่ะทำกันบ้านอ่ะนอนบิดขี้เกียจอ่ะนอนตื่นสายอารมณ์แบบออกแนวชิลๆเนาะ อ่ะ ยังไงต่อข้อที่3ข้อที่3มีไหมคะ ไม่มีหรออ๋อข้อที่3เราซื้อแสดงว่า PowerPoint เราซื้อลืมข้อที่3ข้อที่3ในหนังสือคือเที่ยวเที่ยวอู อ่ะ唱唱歌逛逛商店都很有意思ตามในหนังสือของหนูหน้า109คือว่าทำไมคะเที่ยวเที่ยวอู่ก็คือว่ามาเต้นเต้นรำ唱唱歌ก็คือว่าร้องเพลงเนี่ย逛逛商店เดินเดินห้างเนี่ยก็คือว่า都很有意思คือว่าทำไมคะ มันเป็นกิจกรรมที่แบบ ดีอะสนุกอะมีอะไรทำอย่างเงี้ย ต่อมาแกมมาตัวสุดท้ายตามที่สัญญากับหนูว่าคลิปนี้จะไม่ให้เกิน ครึ่งชั่วโมงเนาะ แกมมาตัวสุดท้ายก็ง่ายมากย้ำแล้วย้ำอีก ไปสำหรับ ในเคอร์เวิร์นก็พูดก็คือว่าโครงสร้างภาษาจีน ถูกไหม ก็คือเป็นจ้ายบวกด้วยสถานที่บวกด้วยกิริยาที่เราจะทำอันนี้โครงสร้างแบบนี้เขาให้เป็นสถานที่นะอ่ะจ้ายบวกสถานอ่ะขอโทษค่ะจ้ายบวกสถานที่บวกกิริยา ตัวอย่างเช่น เราซื้อยกขึ้นมาว่าเช่น我在教室看书教室แปลว่าอะไรคะห้องเรียน ฉันน่ะเวลาแปลเป็นภาษาไทยแปลว่าอะไรนะ ต้องแปลว่าเราทำอะไรก่อนแล้วค่อยตามว่าที่ไหนถูกไหม ฉันน่ะอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องเรียน他在宿舍洗衣服เขาอะซักเสื้อผ้าอยู่ที่หอพักเนาะ บทนี้มันเป็นเรื่องสถานที่เนาะทำหน้าที่เป็นคำขยายกริยา ภาษาจีนคือตี้เตียนจ้วงหยูจ้วงหยูคือคำขยายกริยาตี้เตียนคือสถานที่ ก็คือว่าแบบมันเป็นสถานที่ที่ทำหน้าที่ขยายกริยานั่นเอง คือว่าทำอะไรที่ไหนไม่ได้ยากเนาะ我在食堂吃饭ฉันกินข้าวอยู่ที่โรงอาหาร我在家睡觉ฉันนอนอยู่ที่บ้าน我在学校学习ฉันเรียนอยู่ที่โรงเรียนเนาะแกมมานี่ไม่ยากนะ อ่ะ大卫在北京学习汉语ก็คือว่าตาต้าเว่ยอ่ะเรียนภาษาจีนอยู่ที่ปักกิ่ง他在图书馆看书เขาอ่านหนังสืออยู่ที่หอสมุด他在购物中心买东西เขาเนี่ยซื้อของอยู่ที่购物中心ห้างสรรพสินค้า ห้างสรรพสินค้านี่商店ก็ได้นะ购物中心ก็ได้นะไปหัวต้าโหลก็ได้นะหลายคำมากทีนี้เราซื้อก็ทำมาแบบฝึกหัดมาให้หนูเล่นเขาทำการบ้านอยู่ที่บ้านค่ะ ว่ายังไงเอ่ยอุ้ยเดี๋ยวเกิน30นาทีละอ่ะเขาทำการบ้านอยู่ที่บ้านค่ะ คือว่าเขาก็คือถ้า ทำการบ้านอยู่ที่บ้านโครงสร้างภาษาจีนต้องเอาสถานที่มาไว้ก่อนถ้าจ้ายเจีย จั่วจั่วเย่อ่ะฉันรอเพื่อนที่มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยศิลปากรภาษาจีนคืออะไรคะอี้ชูต้าเฉ ว วทำไมคะรอ ฉันต้องทำไมโครงสร้างภาษาจีนต้อง我สถานที่แล้วก็รอเพื่อนถูกปะต้องเป็น我在艺术大学等แปลว่ารอค่ะ等朋友เนาะแม่ทำอาหารอยู่ในครัวในครัวเลยค่ะ เราซื้อพิมพ์ผิดนะภาษาไทยในครัว ต้องตัดไม้โทออก妈妈在厨房ทำอาหารถูกไหม做菜อ่ะโอเค厨房แปลว่าในครัวนะอันนี้หนูลองไปเล่นต่อได้อีก หมดแล้วค่ะ ตามที่สัญญาไว้ว่าจะไม่ให้เกินครึ่งชั่วโมง หนูจะได้ดูไม่น่าเบื่อ ทีนี้อีกนิดนึงเหลือเวลาตอนนี้20ประมาณ25นาที หนูดูแบบฝึกหัดหน้า110นะ ไปด้วยนะ แบบฝึกหัดหน้า110หนูต้องทำก่อน แล้วเดี๋ยวมาเฉลยกันในห้อง ก็คือคลิปนี้จะเป็นคลิปของสัปดาห์หน้าวันพุธพฤหัสละกัน ก็จะจบแล้วเราซื้อก็จะหมดเวลาที่ต้องกักตัว 14 วันแล้ว วันจันทร์ที่ 27 มกราเราซื้ออาจจะไปทำงานได้ เท่ากับว่าเราก็จะขึ้นบทที่ 17 เนาะเราก็จะไปเรียนในห้อง เวลาเราเรียนในห้องปุ๊บเราซื้อก็จะหยิบเฉลยของบทที่ 16 ที่สั่งหนูทำในหนังสือหน้า 110 เนี่ยมาเฉลยด้วย หนูก็ต้องตอบเราซื้อค่ะ แล้วเราซื้อก็จะแจ้งเกณฑ์คะแนนทั้งหมด ตัด A ที่เท่าไหร่ เราต้องทำอะไรบ้าง สอบย่อยวันไหนอะไรยังไง เราซื้อจะขอไปพูดในวันจันทร์ที่ 27 นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ตามสัญญาหนูไม่เกินครึ่งชั่วโมง แต่อย่าลืมนะทำแบบฝึกหัดด้วย เพราะว่าวันจันทร์ที่ 27อ่ะจะเต็ม steam มากค่ะว่าจะมีการทบทวนโดยบัตรคำทบทวนคำศัพท์โดยบัตรคำจะเช็คชื่อหนู จะเช็คการบ้านหนู ทุกอย่างเราซื้อจะทำให้เรียบร้อยในวันจันทร์ หนูจะต้องเข้าเรียนตรงเวลาเนาะพร้อมทั้งแจกแจงคอร์ส syllabus ด้วยว่าอะไรยังไงวันไหน สอบที่วันไหน midterm เท่าไหร่ final เท่าไหร่ ส่งการบ้านยังไง มีงานกลุ่มอะไร ไปเจอกันในวันจันทร์ที่ 27 ค่ะ อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายละ เพราะว่าบทที่ 17 เราจะเรียนกันในห้อง อย่าลืมทำแบบฝึกหัดมานะที่เราซื้อสั่งในหนังสือบทที่ 16 พอทำแบบฝึกหัดแล้วเนี่ย อย่าลืมมันมีแบบฝึกหัดเล่มของแบบฝึกหัดแยกอีกถูกไหม เราจบบทที่ 16ละเราก็ต้องทำเหมือนกัน ทีนี้กำหนดส่งเดี๋ยวเราซื้อจะแชทบอกในไลน์อีกรอบเนาะ แต่ว่าในหนังสือของเราหน้า 108 เอ้ยหน้า 10หน้า 110 เนี่ยในหนังสือเนี่ยเอาไปเฉลยกันในห้อง เราซื้อจะเดินดูในห้องว่าหนูทำหรือเปล่า ถ้าไม่ทำก็คืออดคะแนนในวันนั้น แต่ส่วนเล่มแบบฝึกหัดเนี่ย เดี๋ยวเราซื้อจะแชทบอกในไลน์อีกรอบว่าจะให้หนูส่งวันไหน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงตามที่สัญญาไว้ค่ะ งั้นวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบกันในห้องเรียนวันที่ 27 นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน